เออหล่อมากเลย จะไปข้างนอกเหรอ
จะไปบ้านลาดครับ จะไปบ้านลาด
เอ้าไปทำไมอะบ้านลาด
พาแม่ไปเจาะตีนแม่ไปเจาะตีนหาหมอ
ไปเจาะตีน
ไม่มันอาจจะไปเบียดรองเท้าเนี่ยนะ
อ๋อเท้าพองค่ะ
นี่ไง มาจากสวนเกินร้อยสละอินโดและไผ่
มากเลยอ่ะ
นี่คุณตาคุณยายหนึ่งกล่องคุณอันนี้ฝากพี่เหม่งและภรรยา
อืมอ่า เอ๊ะ
นะ
อืม หมวกครบนะคะเออหล่อมากเลย จะไปข้างนอกเหรอพ่อจะไปข้างนอกเหรอ
จะไปบ้านลาดครับ จะไปบ้านลาด
เอ้าไปทำไมอ่ะบ้านลาด
พาแม่ไปเจาะตีนหาหมอ
ไปเจาะตีน เดี๋ยวนะ ไปเจาะตีนเลยเหรอพ่อ
เนี่ยมันบวมมันบวมมันเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
ตีนแม่บวม
อืม
อ้าว
เจาะน้ำออก
เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะคุณยายทองนาค ไปซนที่ไหนมาคะ
นี่นี่นี่
ได้ชนมันฟ้องขึ้นเอง
ไม่ได้ซนมันพ่อเนี่ย
เออ มัน
ไหนขอดูหน่อยสิ
มันพองๆอ่ะเนาะ เข้าใจว่าเป็นน้ำน้ำมันมัน
น้ำเลี้ยงไง
เออ ไม่ มันอาจจะไปเบียดรองเท้าเนี่ยนะรองเท้าจริง
ไม่ได้ไปนั่งหรอกนั่ง
ๆ เดี๋ยวนะแม่
นี่เขาก็ใส่นี่
โอ
ใส่หลวมๆใส่ห้ลวมๆอ๋อเท้าพองค่ะ
รองเท้าอาจจะแน่นไปละมั้ง
เท้าพองหนังพองขึ้นมา
นะ
มันเดินแล้วมันร้อนยังเอาวันนั้น
อากาศร้อนๆเหยียบปูนเปล่าเหยียบปูนร้อนๆเปล่าเท้าอ่ะ
แม่ไปเดินที่ไหนมา
เท้าเหยียบปูนร้อนๆไหม
ก็
เดินเดินเดินถนนหรือเดินปูน เดินเท้าเปล่า
ที่แรกก็ออกจากรถเราก็เดินถนนเราก็ไป
ไม่แต่ใส่รองเท้าอยู่ใช่ไหม
ใส่รองเท้าอยู่
บางทีอาจจะแพ้
ก็แดดมันร้อน
แดดร้อนลงจากรถแล้วก็เดินไปที่อาคาร
อ่ะ
แค่นั้นเนี่ยแม่ มันพอง
สองโมงสองโมงลงตรงนุ่นที่หนึ่ง
อ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า แม่เขาไม่ค่อยได้เดิน ตากแดดไกลๆ
อากาศมันร้อนด้วย
ด้วยความที่เขาก็จะอยู่ในร่มหรือเดินอยู่ในสวนเล็ก ๆ น้อยๆใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้บางทีพอเดินระยะไกลหน่อย แล้วก็อากาศร้อนเนี่ย อาจจะทำให้เกิด เกิดรองเท้าไป
อื ม
รองเท้าไปเสียดสีกับ
กับหนัง
กับหนังแล้วก็เกิดผ่องเขาเรียกอะไรอ่ะ มันพองนะ
หนังพอง
บ้านเฮาเอิ้นพอง มันพองมัน
อืม
เหมือนรองเท้ากัดนั่นแหละเนี่ยมันพอง
อืม แต่พองใหญ่มากเลยเนาะ
พอพองขึ้นมาก็มีน้ำ
แต่ ท้องใหญ่สมสมสมมันปวด แต่มันมีเป็นไรเฉยๆอยู่
ปวดด้วยเหรอแม่
มีปวด
อ๋อ มันก็คือน้ำมันพอง
คือมันไม่ปวดเลยแต่มันแผลใหญ่
พองน้ำ
มีเจ็บมีเจ็บ
เฉยๆ วันนั้นไปไหนนะคะแม่
ไปอำเภอบ้านลาด
ไปอบต
เอาเอาอบต
อบตลงเค ไปลงทะเบียน
อบต มองหนึ่งเราก็
อืม ไปธกส
ทกสมองหนึ่ง
บ้านลาด
อืมที่บอกว่า
บ้านลาด
ไปสองที่
ไปทำเงินคนแก่นะ
จ้ะ
อ๋อ โอ้โหได้เงินคนแก่มาได้ค่าหมอแล้ว
ทำ ไป
อ๋อแล้วค่ะ พาคุณยายทองนาคไปโรงพยาบาลบ้านลาดนะคะ
มีประวัติอยู่แล้วใช่ไหมแม่
มี
แม่เคยไปโรงพยาบาลบ้านลาดอยู่เนาะ
เคยไปฉุกเฉินน่ะ ตอนที่มามาอยู่ใหม่ๆ
นานแล้วเนาะ
นานละน่าจะเป็นปีละหลังจากนั้นแม่ก็ไม่เคยมีปัญหาสุขภาพอีกเลยนะคะ
โรงพยาบาลบ้านราชเฮ้ยบ้านราชวะสันโรงพยาบาลบ้านลาดเนี่ยห่างจาก ห่างจากบ้านเราเนี่ยประมาณสักกี่กิโลพ่อ
ยี่สิบกว่ากิโลได้ไหม
อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยผมว่าไม่ถึงอะพ่อ
ประมาณสิบโลพี่โจ
ประมาณ
สิบสองโล
เส้นนี้เนี่ยสามารถวิ่งไปแก่งกระจานได้ไหมครับเขามีการตัดถนนเยอะมาก ถนนหนทางเขาจะตัดคู่ขนานไปกับคลองส่งน้ำที่มาจากเขื่อนนะฮะ เขื่อนเพชรบุรี เขื่อนแก่งกระจาน
ยาพอเนี่ย
มีตั้งสามสามแห่งอะนะฮะ เป็นเมืองเกษตรนะ อย่างแถวแถวแก่งกระจานใช่ไหมมาท่ายางตรงนั้นก็จะเป็นสวนเพราะว่าเป็นที่สูง พอมาทางบ้านลาดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นที่นา เป็นที่ลุ่ม
โอ้ ดูน้ำนี่
โอ้น้ำเต็มเลยพ่อดูขวามือ พ่อมาหวานแหไหม
เขาปิดเอาไว้
เออน้ำเต็มเลยอะ
เขาปิดเนี่ยเขาปิดเนี่ยให้น้ำเข้าไปทางนี้
เหรอ ปิด ฮะ
โอ้น้ำเต็ม
สองทางนี่น้ำเขาจะเปิดเข้าไปให้แค่เข้าเขา
อ๋อ นี่เขาปิดไว้เขาก็เลยมันก็เลยสูงใช่ไหมคะเขากั้นน้ำไว้
อืม
เป็นเพราะว่าทางด้านนู้นเขาทำไอ้คลองส่งน้ำยังไม่เสร็จหรือเปล่า
เออเขาทำคลองส่งน้ำยังไม่เสร็จเลยเลยถนนไปอะ
เออเขาเขาเปลี่ยนใหม่แต่เดิมเนี่ยมันเป็นคลองดิน
อืม
ตอนนี้เขาเขาทำเป็นซีเมนต์เลยนะ
วิวก็สวยมากเลย
พูดอะ
อ่า ถึงแล้วโรงพยาบาลบ้านลาดแป๊บเดียวเองนะคะ ประมาณสิบกิโลเมตร
พี่ว่าไม่ถึงนะ ถึงเหรอ
โอ้
มันแป๊บเดียวจริง
เยอะกว่านั้น
มีคนบอกอยู่ว่าที่เนี่ยเขานวด outdoor ด้วยนะคุณรัชนีเนี่ยรัชนีปวดไหล่ปวดอะไรเนี่ย
อ๋อ
เออ ระหว่างรอแม่ก็มานวดละได้นะ
โอ้โห แม่ไม่ได้นานขนาดนั้นมั้ง ขึ้นไปเลยจ้า
เพราะว่าที่นี่มีแพทย์ทางเลือก แพทย์แผนไทยเราต้องถอยลงนะนี่
อือฮึล็อกล็อกรถไว้ก่อน
เอาเพื่อนแม่
นั่งเลยแม่
นี่คือระยะเจาะเก็บจิ้มดูโต
อืม อ้าวเรียบร้อย เจ็บไหมคะแม่เจ็บไหม
มันไม่รู้สึก
ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย อืมแล้วหมอบอกว่าไงคะ
บอกว่าหนีบเนี่ยออกไปหน่อย
หนีบเนื้อออกไปหน่อยนึง
จ้ะ
แล้วต้องล้างแผลไหม
ล้างทุกวัน
ต้องล้างทุกวันด้วย
หนีบเนื้อหรือหนีบหนัง
อืม
หนีบ
น่าจะ
หนังนั่นแหละ
น่าจะเป็นหนีบหนังออกไปนะ
จ้ะ
คุณหมอบอกไม่อันตรายเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ
เรียนไปไล่แล้วก็
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวมียาไปกินด้วยนะคะ
เดี๋ยวเนื้อช้ำเดี๋ยวเนื้ออะไรกัน
อ้าว
เป็นเลือดวิ่งออก
เอาละค่ะ กลับบ้านได้แล้ว คุณยาย
หมอบอกว่าเป็นอะไรแม่
มันเป็นอะไรความดันของอะไรก็มีมีปกติ
ความดันปกติ
ปกติอีกแล้ว ปกติทุกอย่างเลย
เขาวัดให้เลย
อ๋อเขาวัดความดันอยู่เนาะ
จ้ะ
ความดันไม่มี นี่นะคะคุณยาย
แต่ว่าหมอเขาให้ยาไอ้นี่มานะ อันนี้ยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อเนี่ย
อืม
มันเป็นเม็ดยาวๆให้หักเม็ดกินหลังอาหารเช้ากับเย็น
ยาคาเชียเขานี่ดีที่สุดเลย
ครึ่งเม็ดนะ
อ่า
โอ้โห ดูวิวหน้าโรงพยาบาลดิ
เออนาคอ
สวยยังเลยนะ
โอ้ย
ลงมาสวยจัง
โอ้ยสุดยอดเลย
ดูวิวหน้าโรงพยาบาลเนี่ย คุณแม่บอกว่าอะไรนะหน้าอะไรนะ
นาคอโรงพยาบาลนี่สะอาดดี
อ่า
หน้าเข้าโรงพยาบาล
ตอนนี้มันไม่มีใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่จะเข้าทำไมถ้าไม่ป่วย
เขามาเล่นซื้อๆมัก
เขามาเล่นซื่อๆตี
เออมักโรงพยาบาล
โอ้ยน่า
ไม่ใช่ท้องนาคมักโรงพยาบาล
บอกโรงพยาบาลหน้าเข้าวะซั
ครับตัว เออ
น
มันทางเขาสะอาดดี
เออ
อ๋อทางเข้าสะอาดดี
แล้วบริการดีด้วยนะแม่เนาะ
โอ้ยคนเมืองเพชรทำไมพูดดีแท้เหรอ
บริการ เห็นไหมเห็นไหม
พูดพูดดีนะ
จ้า
เจ้าหน้าที่ก็แนะนำดีมาก
คุณหมอพูดดี
คนใช่คนน่ะเอาเงินให้ยังไม่เอาเลยคงกรุงเทพเอานะใส่ใส่มาซ้ำนี่สี่สิบ
อ่ะ เอาเหรอ
สี่สิบบาท
เอาแม่ให้เขาเหรอ
จ้ะ ไอ้ก็ไม่เอา
ไม่ยอมเอา
คนที่เข็นรถเข็นน่ะเหรอ
จ้า
อ๋อ
อ๋อ แม่จะให้ติปน้องน้องก็ไม่เอา
น้องเขาไม่เอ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 า
ไม่เอาไม่เอา อืม
เออน่ารักเนาะ เพราะฉะนั้น
ป้า ดหยอดแค่ไหม
ที่นี่โรงพยาบาลเขาบริการดีนะฮะ บริการ
เออ
โรงพยาบาลบ้านลาดนี่ใช้ได้เลยนะครับ
ไปไปไปมาสองที่นี่
มาตรฐานการดูแลหน้าป่วยนะฮะ หน้าป่วยนะโอ้ยไม่ใช่
โอ้ยตาย อย่าป่วยเลยนะแม่เนาะ
นี่จะป่วยหมดแล้ว
เออ ต้องแข็งแรงอย่างนี้คนนี้เนี่ยเขาไม่เคยป่วย
มีคนแข็งแรง
ก็ไม่ชอบไปหาหมอ
อืม
อืม ไม่ชอบไปหาหมอนะ
อืมเรื่องพ่อก็เลยไม่ป่วย
อืม
เออ
พ่อเคยเข้าโรงพยาบาลหนักๆไหม
เอ
มีขี่มอเตอร์ไซค์คว่ำมาเด้
ที่ขาหักที่หนึ่งเตะขาหัก
เออนั่นน่ะ
อุบัติเหตุ
ขาหัก
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหรอก ขี่มอเตอร์ไซค์ลงคลอง
เหรอ จริงเหรอเคยเหรอ
เมาบ่ล่ะพ่อใหญ่แหวง
โอ้ย เมาจนนาบ่เห็นบ่หูจัก
เมาแล้ว
เมา
ทางแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์ลงคลองสมัยอยู่ภูกระดึง
มองไม่รู้จักทาง และ
อยู่บ้านทุ่งใหญ่
เออและ
แล้วแล้วมีใครไปเจออ่ะโอ้เนี่ยไม่ไม่ตายก็บุญแล้วนะ
ก็
ตอนนั้นอ่ะ
ไอ้พวกข้าโรงฆ่าสัตว์อ่ะมันใกล้ๆกับโรงฆ่าสัตว์ที่ลงอ่ะ
พ่อปัดชนประทานแบบนี้แล้วนี่
ลงคลองชลประทานเลยเหรอ
จ้ะ
นี่คล้ายๆอย่างนี้เลย
อืม
โอ้ไม่จมน้ำก็บุญแล้วนะพ่อ
ก็ลงน้ำแล้ว
น้ำก็จมน้ำเลยอ่ะ แต่ว่ามันมันน้ำมันเชียงคอไง นั่งอยู่น้ำเชียงคออ่ะ
โอ้ น้ำลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ตอนท่านั่งนะท่านั่ง
นั่งนะนั่งนะ
ท่านั่ง
นั่งน้ำ
อ๋อ นั่ง
น้ำเพียงคอแต่ท่านั่งนะ
นั่ง เพราะว่ายืนไม่ได้ขาหัก
อ๋อ
แล้วหักยังไง
ตอนนั้นผมเป็นสามเณรอยู่ไง ไม่รู้เรื่องหรอก มารู้เรื่องทีหลัง
อ๋อเกือบเกือบตายอ่ะครั้งเดียวเนาะพ่อเนาะ
อืม
แล้วโรคประจำตัวไม่มีอ่ะพ่อ
ไม่มี
ไม่มีเลย
มี
โรคอะไรคะ
เมื่อก่อนเป็นตลอดเลย
โรคอะไรคะ
ซับจาง ซับจาง ซับจาง
จริงเหรอพ่อ อาการมันเป็นยังไงพ่อ
อาการชักหน้าไม่ถึงหลัง ชักหน้าไม่ถึงหลัง อาการโรคซับจาง
อันนี้ลูกชายที่พูดเองหมดเออเองหมด
เอ
พ่อเขาไม่เป็นหรอกซับจางอะพ่อเนาะ
อ
แม่นซับจางอีนี้แหละ
สมัยก่อนเหรอ
จ้ะ
นี่ ตอนนี้ไม่จางอะแม่
เดี๋ยวพ่อได้กินได้ใช้
พอได้กินได้ใช้
พอได้กินได้ใช
ว่าแต่ก่อนนี่ลำบากเสือผืนหมอนใบ
้ แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้เสือก็ไม่มีแล้วเนี่ยเหลือแต่หมอน
หมอนแล้วเป็นยังไงสภาพ
หมอนเก่าๆ
ตกลงมันดีขึ้นไหมเนี่ย
กะแลมาแอละแหนมาแอละแหนกั้นเนาะลอกะแล
มาถึงแล ว
แลกะลอ มาโอละเนาะมาโอละเนาะกันแน่ ไม่เจ็บเห็นบอกว่าอยากจะไปเดินบิ๊กซีอยู่ไหมอ่า
เออ
โอ้ ย
อยากไปเดินห้าง
อ่าเดี๋ยวค่อยไปเดิน
ที่ไหนนะเขาซื้อเสื้อว่างั้น
เดี๋ยวตอนเย็นพาไปเดินถ้าอยากไป
เออนะคะ พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนเดี๋ยวพาไปเที่ยว
เออมาเหตุงานก่อนเหตุงานก่อนตัดตองก่อน
ฮะ มาถึงก็ให้ทำงานเลยเหรอ
ตัดตอง เออเหตุงานเหตุงาน
แม่เจ็บขาเจ็บเท้าอยู่
เอาเออ ไม่ได้ใช้เท้านี่ โอ้
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ม
อะไรอะไร
ี FC แฟนคลับเขาส่งมาคุณรัชนี
โอ้ยกล่องใหญ่เลย นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ฮะเดี๋ยวดูกันว่ามาจากไหนนะ จากสามร้อยยอด
อ๋อ
สามร้อยยอด
ประจวบ
นี่ไง มาจากสวนเกินร้อยสละอินโดและไผ่
อืม
อ่า
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้คุณตาคุณยายหนึ่งกล่อง
อืมอ่าคุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย อันนี้ไม่มีชื่อแสดงว่ากำภู รัชนี อันนี้ฝากพี่เหม่งและภรรยา
ฮะ
นะ พี่เหม่งและภรรยา
เออ
เดี๋ยวเอาลงเรือไปให้อีกแล้ว
ปลื้มแย่เลย
โอ้
ไปไกลอะเนาะ
เออ มันไกลต้องลงเรือไปนะ
อ่าอ่า
อืม
ชิมหน่อยกรอบอร่อยเลยแหละ สุดยอดของสละเลยนะ สละอินโดเนี่ย
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากนะครับ ที่อุตส่าห์ส่งมาให้ทาน อันนี้ผมแกะให้คุณนะเนี่ย
อ้าวกรอบเลยได้ได้ยินเสียงกรอบๆเลย
อืมพี่เดียว กินเป็นไหมลูกมา อืมกรอบอร่อย
กรอบใช่ไหม
อืม
งั้นขอลูกหนึ่ง
กรอบอร่อยหอม เอ้ยแกะใส่จานดีกว่าให้พ่อใหญ่แสวงไม่ใหญ่ทองนาคกินนำฝากรัชนี แกะใส่จาน จะปลูกไหมนี่ เอาไหมแล้วปลูกไหม
จะเอาต้นข้าวตอนดีกว่า
โอ้อร่อยแฮะ
เนื้อเยอะมาก อร่อย
เออ อร่อยเลยล่ะ ถ้าเป็นสลัดบ้านเราเนี่ย มันจะมันจะเม็ดใหญ่นะ
เม็ดใหญ่
เนื้อน้อยๆแต่สลัดอินโดอร่อยจริงแฮะ
เม็ดเล็ก เนื้อเยอะ ทำงานเหนื่อยๆก็กินผลไม้หวานๆนะคะ
อ่าอยากให้ชิม อยากให้ชิม พ่อต้องไม่เคยกินแน่นอน
เคยกิน
บอกเคย เจ้าบอกเคยดอกพญายแหวง
บ่เคยกินที่ไหนพอ
บอกเคยสลัดอินโดเด้
เรือคันว่าสลายอินโดนบ่สิบ่เคยกินแต่ว่าสลาบ้านเฮานี่กินอยู่
เอา แน่
เพชร
บออันนี้สลัดอินโด
นี่ล่ะก็กินอยู่เนี่ย
นี่เพชร นี่นะเพชรซื้อนะซื้อเขากิน
โอ้ย คือแข็งแท้
แน่
บ้านมา
กัดเลยกัดเลยไม่ต้องแกะ เออ
คือแข็งแท้
อืม
แซ่บปะ
มันมีเม็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองชิมเคี้ยวๆละเอียดก่อน
แซ่บปะ
แซ่บอยู่
เออแซ่บเนาะ
แต่ว่ามันบ่คือของมันเฮาว่ะ
เออ มันบ่คือ
เนื้อมันจะเยอะกว่า
อันนั้นอันนี้เนื้อเนื้อเนื้อหลายกว่ากรอบกรอบแซ่บอะเลยเนี่ยแซ่บมันบ่
สละบ้านเราก็จะเนื้อน้อย
อืม
นั่น
เออ
ไม่ไม่ใช่ทองนาคลองดู ไม่เคยกินแน่นอน
จะชอบหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
กัดเลยนะแม่ไม่ต้องแกะ
ไอเพชรไอเพชรซื้อวันมานี่
ใช่หรือ
ซื้อต้นลัน
อันนี้สละอินโดแม่
มันคนละอย่างแม่อันนี้สละอินโด
โอ้แข็ง
โอ้ย แข็ง
มันจะแข็งหน่อยแม่
ค่อยๆค่อย
แม่เขาฟันดี
ๆนะ ฟันดีไหมความว่าไงคะ
ฟันดีฟันเขากัดเขากัดทุกอย่างอ่ะฝาฝาขวดฝาเขิดเขากัดหมดอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ จนหักไปซี่หนึ่งแล้วแม่เนาะ
อืม อร่อยไหมแม่
อร่อย
มันมันจะไม่หวานมาก
เออ
จ้ะ
เอาขอบคุณขอบคุณหน่อย
ขอบคุณป้าเปรี้ยวป้าเปรี้ยวสวนอะไร
เจ้าของสวน สวนสวนเกินร้อย
สวนเกินร้อยขอให้โชคดีเด้อประจวบคีรีขันธ์ฝากไอ้ผลไม้มากิน
ประจวบคีรีขันธ์ เออ
อืม
แลก็รอ รอก็แล มาแอละแหนมาแอละแหนกันเนาะรอก็แล แลก็รอ มาโอละเนาะมาโอละเนาะกันแน่